สวัสดีค่ะพี่น้องผมกับน้องอิงอีกแล้วนะคะมื้อนี้น้องอิงกับสิพาพี่น้องมาพาเฮ็ดมันปูไปกินกับส้มตำเด้อค่ะ ขั้นตอนการล้างก็คือน้องอิงจะเอาไปลวกก่อนนะคะแม่หนุ่ยซ้อนไว้ เทลงไปเลยเด้อเพราะว่าน้ำเดือดแล้วเด้อค่ะ ถ้าลวกเพื่อที่จะให้ขี้ดินมันหลุดออกมาเด้อค่ะพี่น้อง เรียบร้อย ให้มันจุ่มลงไปในน้ำเด้อค่ะแล้วขี้ดินมันก็จะค่อยๆหลุดออกมาเห็นบ่คะพี่น้อง มันสีดำๆหลุดออกมา ขั้นตอนต่อไปที่น้ำมันค่ะพี่น้อง พอยังแม่
พออุ้ย ใส่หลายโพด กระเทียมลง
แล้วก็จะเจียวเลยค่ะพี่น้อง
กระเทียมมันหอม ตอกไข่ไว้ ให้เอาเห็ดที่ล้างแล้วมาให้เขาเบิ่งมึง
ใส่สะอาดสะอาดแบบนี้เลยพี่น้องเอ้
นี่เห็นบ่
ย
ง่ายๆ
นี่ค่ะพี่น้องเจียวหอมเจียวนะคะ
มาตอกไข่ลง
ใครใส่ล่ะ
มันได้ไข่นั่นโอ้แต่มัน
ใส่บะหมี่ได้ป่ะแม่
บ่เปลือง
โอ้
ใส่หยังหลายแหละ
แล้วกับพัด
ตอกอีก
โอเคโอเค
ลงไปสามไข่
ใส่งามๆงามพ่อคนตองนะคะ ฟองสุดท้ายค่ะ พี่น้อง แล้วก็พัดค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ขั้นตอนนี้ต้องระวังน้ำมันกระเด็นด้วยค่ะ ค่อยๆ เพราะว่าน้ำมันมันดีน้องอิงเดี๋ยวน้องอิงตอนนี้น้องอิงลงมาทิวแล้วก็หนีตายนี่
ซ้ำหนึ่ง เอาปรุงรสมา
ค่อยๆ ใส่ยังไงนี่
ปรุงเอง
น้องอิงปรุงคือสิบ่ได้ดอก สัตว์หอยเด้อค่ะหนึ่งช้อน
บ่มีช้อนดอก
โอ้ น่ากินมาก รสดีเฮ้ยเฮ้ยกระทะปิ้น น้ำตาล ผงปรุงรส
ขอบกระทะไป
ผัก
นี่เราใส่น้ำมันหลายโพด
เห็ดมันปูค่ะ
ไปเรื่อง
ผัด
ผัดแห้งๆเลย ถ้ามันผัดแห้งแล้วมันสิแซ่บ เห็นบ่สีสัน บ่ได้ใส่บักพริก ถ้าอยากเผ็ดก็ใส่บักพริก หั่นบักพริกใส่ ต้นหอมโรย ผักชีโรย ก็ได้จ้อย ปิด
มาค่ะพี่น้อง ต่อไปอีกเมนูหนึ่งเด้อค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุด เฮ็ดกินอย่างเดียว
เฮ็ดหยังมื้อนี้
เฮ็ดส้มตำ ตำซั่วหอยดอง เป็นเมนูโปรดของน้องอิงเองค่ะ เริ่มเลยไหม
เออ
เริ่มเลย เอาเผ็ดไหมคะ
เอาเผ็ดๆ โลด
เริ่มแต่เราต้องเอากระเทียมนะคะ เอานี่ออกก่อนเด้อ เอากระเทียมแล้วก็ใส่พริกแห้ง แล้วก็พริกสดเด้อค่ะพี่น้อง ใส่เยอะๆ ไปเลย เพราะว่าน้องอิงกินเผ็ดได้เด้อค่ะ แล้วก็ตำค่ะ ตำให้แบบว่า ให้มันละเอียด
อย่าไปซอง เหนียว บักพริกสิดีดใส่ตา
แมวนะคะพี่น้อง แมวตัวนี้เป็นแมวที่น้องอิงฮักที่สุดเลย เป็นตัวที่แบบน่ารักมาก เนี่ยค่ะพี่น้อง เราก็จะตำ ตำ ตำแบบนี้ด้วยนะคะ แมวก็มาให้กำลังใจได้ทุกคน
ใส่หยังมาเนี่ย
ขั้นตอนต่อไปนะคะ แม่ค้าส้มตำมาเนาะ กะปกติกะตำส้มตำให้คนในเฮือนกินอยู่แล้วกะ วัตถุดิบต่อไปกะน้องอิงอะแค่ใส่เป็นชูรส
บ่เอากระสอนต่างหาก ใส่หยังมาเนี่ย
ใส่ชูรสค่ะ หรือว่าผงปรุงรสนั่นเอง
ชูรสกับชูรสว่า
โอเค บ่เป็นหยัง นี่ค่ะ
อีบ คือใส่หลายแท้
น้อยๆ น้อยๆ อีบ บ่ได้หลายแฮง
คนโลกคนลนเบิดตัว
โอ้ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย เราใช้เป็นน้ำตาลทรายเหลืองก็ได้เนาะ
อิหยังว่าน้ำตาลเหลือง น้ำตาลปี๊บนะ น้ำตาลปี๊บในตู้เย็นมีได้ อย่าหวานแฮง อู้ หวานหลายแม่ค้า
บ่เป็นหยังดอก เราต้อง อย่างน้อยเราก็จะใส่อะไรนะ ปลาแดก แต่ว่าเราจะใส่เป็นมะขามเปียกก่อนนะคะ
เบาๆ เบาๆ นะ
โอเคค่ะพี่น้อง ได้แล้ว แบบน้องอิงอยากให้พี่น้องได้ซิม ได้ซิม บ่เห็นน้องอิงหลายมื้อ อุ้ย
บ่เห็นน้องอิงหลาย บ่เห็นเมื่อวาน ใส่ช้อนเดียว
ใส่เดียวพอ เพราะว่าเรายังต้องใส่บักนาวอีกอยู่ เราใช้ปลาแดกของ
บ่ต้องบอก
โอเค ไม่เป็นไร ฝาขาว
เออ
เขย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะ
เออ เอาตะหลิวทัพพีบักอย่างใหญ่มาไว้ถ้าคน ยามใส่ผัดใส่กระสอนธรรมดา
พอยัง
เอาแล้วแต่แม่ค้าที่น้อมาถาม
ขอโทษ กะอยากฮู้เนาะว่าลูกค้าอยากกินเค็มกินเปรี้ยวกินหวานเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บบ่ดอกนี่ ตายกูว่า
แซ่บ
ขี้แตกแท้
บ่แน่ <laughs> นวดค่ะพี่น้อง อย่างที่สองนะคะ เราจะใส่เป็นมะนาว
บ่ใส่บักเขือเทศนะ
ใส่แล้วเนาะ
โอ้ แม่ค้านะ
เดี๋ยวจะใส่บักเขือเทศนี่แม่ค้าปอกมาเองกับมือเลยเด้อค่ะ แม่ค้าล้างมือแล้วเด้อ บักเขือเทศอะ ยังไง แล้วเราก็จะบีบบักนาวแล้วค่ะ
บีบฮอดเม็ดลงแน่ว่าแม่ค้า โอ้
แม่ค้าใส่แซ่บเนาะ ลูกค้าชอบเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวแต่อย่าแฮง
จะแม่นลูกค้าคนนี้เลือกมักเนาะพี่น้องเนาะ มาหยอกก่อนแป๊บนึง ถ้าจะหยวกแบบนี้เพราะว่าให้น้ำของมะเขือเทศนะคะ มันเข้ากับเนื้อส้มตำเฮาแล้วมันจะแซ่บนะคะพี่น้อง จักไผบอกบ่ฮู้ เออ นี่ก็บอกไปเองเองนั่นแหละ อย่างที่เฮาก็จะใส่เป็นผักก้านจองแล้วค่ะ ผักก้านจองนี่ค่ะ ใส่ไปเยอะๆเลย น้องอิงมัก
เผา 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 เผาตำ โอเค เผาตำ โอเค อย่าเว้าหลาย
ผักก้านจอง เดี๋ยวอิงสิกินให้เบิ่งนำอยู่
การกินให้หมู่มึงอีก
แม่
โอ้ย ตำจะแม่นย่านครกมันเจ็บมันปวดเนาะ
ตำแฮงบ่ได้มันสิเละ มันเห็ดน่ะ
เอาหยวกแล้วเฮ็ดหยังต่อมานี่
ต่อไปก็เป็นขนมจีนนะคะ นี่
เส้นข้าวปุ้น ข้าวปุ้นบ้านผือเด้อพี่น้อง
แซ่บๆ
อันนี้ไม่ใช่แป้งหมักเด้อค่ะ บ่แม่นข้าวเด้อ เป็นแป้ง อู้ หลายแท้
โอ้ย บ่เป็นหยังดอก
กินเบิดอยู่ติ
เบิดละเนาะ ใส่หมักใส่นัวเนาะ
เอาลง หยวก อู้ แม่ค้าเฮ็ดคือคนบ่มีแฮงเว้ย
โอเคอะ แม่ค้าบ่ได้ประชดเด้อพี่น้อง แม่ค้าเฮ็ดอีหลีเลย
เดี๋ยวคือคนบ่มีแฮงนี่ มึงสิหยวกให้
อ้าว นี่เชฟ เชฟตัวจริง
เป็นบ่ อ้าว
ด่าแต่กันเว้ย
ว่าไปด่า หอยดองลงเลย
เอา
เขาไม่เรียกส้มตำ การด่าหรอกคุณนาย
ส้มตำสูตรด่า
ว้าย
มา แม่ถือถาดให้หนูแหน่ แม่ค้าเนาะ กะ นี่พี่น้องจ้า สีแดงๆ จังซี่เลย
เทเลยบ่ได้ติ
ลูกค้ากะใจเย็นๆ แน่
หิวเนาะ
เดี๋ยวจะให้ตาทองมาเปิดคือว่าเลย
ได้ ตาทองจะละหิวมาแต่ไสน่ะ
พี่น้องจ้า อุ้ย เป็นตาแซ่บคัก เป็นตาแซ่บแน่นะ อุ้ย นี่ก็คือส้มตำเชฟอิงอิงนะคะ ฟังจากเสียงขูดครกก็น่าจะรู้เนาะ ว่าอร่อยแค่ไหน แซ่บแค่ไหน ไป อย่าเพิ่งเด้อ อย่าเพิ่งเด้อ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เป็นขนมจีนนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก แม่ค้ากลัวเปลือง
ห่วย
เอาไว้กินวันหน้าเนาะ บ่เล่นกะ
โอ้ คือหลายแท้ กินเบิดอยู่ตินั่น โตน้อยๆ
บ่ฮู้
โอ้
<laughs> มาจ้า มาแซ่บๆ นำกันนะจ้าพี่น้อง ไปดูตอนกินกันเลย มากินกันเลยจ้าพี่น้อง ฝีมือเจ้าของ
อิงคือดำแท้ว่ามื้อนี้
บุหรี่กันเด้อ
เออ
มา แหล่ๆ ขออนุญาตใช้มือเลยค่ะพี่น้อง
เป็นจั่งใดรสชาติ ตำเองก็แซ่บเองเจ้าของเนาะ
เผ็ด เปรี้ยว หวาน เค็ม
น้ำลายแตก เร็วๆๆ พับปิดคลิปให้แม่นะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ ฝากติดตามรับชมสองสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าต่อไปเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ ไปมาพี่น้อง กินตำส้มแซ่บๆ นำกัน อาวุธพร้อมทุกคนแล้ว ลุย บักอย่างหลายวังหนึ่งพี่น้อง ป๊าด อิงคือกินตำส้มดีแท้เว้ย อีบยะ แป้นแอดแปด ขาดบ่ได้เลย คือปลาแดก
ขาดแต่ปลาแดกตอนแค่นี้เอง ผักกาดจอง
ความใฝ่ฝันคือเป็นนักกินเด้อพี่น้อง นักกินอาหารเนี่ย ถ่ายคลิป ไอดอลเต็มเลย สอบมึงไผอิง
ยังเกาะ รู้สึกยังเกาะ ยังอะ สาวเป็ดกินแซ่บนะแม่
สาวเป็ดไผน้อ
กับตำหมี่อะ
โอ้ ตำหมี่อะฮู้จัก แต่สาวเป็ดบ่ฮู้จัก ป๊าด ป๊าด